เช้าอีกแล้ว ก็ ตอนนี้เรากำลังมัดกระเป๋านะครับ ไป กางเต็นท์นิดนึงนะครับ จริงๆแล้ว เดือนนี้ เวลาประมาณนี้ก็น่าจะเป็น วันที่เราจะไปงานวีทวินปะ
ใช่
ใช่ปะตอนนี้
จริงๆมันต้องไปงานบีทวิน
วีทวินครับกับวีทวินมันเลื่อนก็เลย ไม่ได้ไม่ได้มีงานกัน พวกเราก็เตรียมตัวไว้จัดทุกคนก็เคลียร์วันว่างไว้ว่าจะไปเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยว ไปกางเต็นท์นิดนึงนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะขี่รถเล่นไปจังหวัดสระบุรีปะ
ไปนครนายก
อ๋อนครนายก นครนายกนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้กำลังเตรียมของไปแคมป์นะครับ ผมก็ ไปแคมป์ไม่มีอะไรครับ ก็ซิตี้บาร์มีแล้วก็เอา เอาเต็นท์ไปนะครับ เต็นท์คนอื่นครับแต่เสื้อผ้าตัวเองแล้วก็
ถุงนอนล่ะ
ฮะ
ถุงนอนนะ
เคยมีอะไรกับเขาที่ไหนอะผมนอนง่ายๆครับฮะ
ฮิปปี้ไม่ใช้นะ ฮิปปี้ไม่ใช้ถุงนอนนะ
ฮิปปี้ไม่มีถุงนอน นอนเลยพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ก็ผมเป็นคนง่ายๆนะครับ ไปง่ายๆกลับง่ายๆนะครับแต่
แต่เสื้อผ้าเต็มกระเป๋าเลยนะไอสัตว์
ผม เดี๋ยวมันไม่เต็มไง
อ๋อ
เอามาขอไปนอนคืนเดียวเอง ก็เดี๋ยวเราจะมัดของกันนะครับ ผมก็ต้องช่วยคนอื่นมัดด้วยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ออกทริปก็ภาระเพื่อนครับ ผมผมเป็นภาระเพื่อนอย่างเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะมัดของยังไงกันดีอ่ะ
ได้บอกเขายังว่าเป็นรายการใหม่อะ
อ่ะ นี่ ผมก็รู้นี่เหมือนกันนะครับ ว่านี่คือรายการใหม่นะครับ ที่อยู่ในช่อง WheelSpin ครับ รายการชื่อว่า
ยังไม่มีชื่อขี่
ยังไม่มีชื่อ
คือเราจะขี่ไปตั้งแคมป์แล้วก็ไปหาคนคุย
เราจะขี่รถไปตั้งแคมป์ไปหาคนคุยนะครับ แล้วก็
เออ ขี่รถด้วยกันแล้วก็ไปนั่งคุย
ขี่รถด้วยกันแล้วก็ไปนั่งคุยกัน
เออจบ
เกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์บ้าง เกี่ยวกับเรื่องอื่นบ้าง แต่จะพยายามจะเลี่ยงเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวโดนแซวเยอะบอกว่าเฮ้ยหู
เออ
คุยแต่เรื่องมอเตอร์ไซค์เขาน่าเบื่อเลยว่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ เขาชอบพูดกัน เราก็จะเปลี่ยนเรื่องคุยกันบ้าง โอเคครับ
แล้ววันนี้เราไปเจอใคร
วันนี้เราไปเจอใคร
ก็เดี๋ยวค่อยไปดู
บอกอ่าไปดูแล้วกันละกัน ผมก็งงอยู่เหมือนกัน ผมตื่นด้วย ไหนอะ
ดูไปไหนวะ
พี่จะมายังไงดี ว้าวว้าวว้าว
ไม่รู้อะ เทคนิคการมัดของข้างหลังนี่คืออะไรฮะ
เอาให้แม่งไม่ร่วงอ่ะ
แค่นั้นพอ
โนศิลปะเลยตอนนี้
โอ้โห
ผมแม่ง
ปกติมันต้องมีศิลปะนะเว้ย
ก็ตอนนี้ผมกำลังเรียนวิชา
วิธี ลูกเสือ
Chopper หนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง การมัดกระเป๋ากับการขี่รถนะครับ ใครอยากเรียนก็ติดต่อไปที่ Right Casey Snap ได้นะครับ
เป็นการเรียนการวิธีวิถี chopper
สั้นเกิน ใช่ ไปเรียนกัน เรียนวิถี chopper นะครับ ใครแผ่วก็ตกรอบ ล่าสุดจะไป test นักเรียนไปไหนนะ
ภูเก็ตไปทำหนังกัน
ภูเก็ต ไปทำหนังอ่าเกริ่นไว้ก่อนไปทำหนังที่ภูเก็ต
เกิดเกิดไว้ก่อนว่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีการไปทำหนังที่ภูเก็ต
แล้วก็ใครที่สนใจสเก็ตบอร์ดนะครับ
เออเออเออเอาหน่อยเอาหน่อยร้านเปิดเลย
ใครที่สนใครที่สนใจสเก็ตบอร์ดนะครับ ผมกำลังเปิดร้านสเก็ตบอร์ดกลางเดือนกุมภานะครับ คลิปนี้คงตัดเสร็จเมื่อไหร่วะ
เนี่ยไม่นานหรอก
อ่าไม่นานนะครับ ใครที่ดูก็อยากได้สเก็ตบอร์ดนะครับเดี๋ยวรอร้านผม
นี่ขี้มูกติดจมูกป่ะน่ะ
มีด้วยเหรอ ใช่ ผมตื่นนอนนะครับ
ปกตินี่เดินทางบ่อยไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้เดินทางไปนครนายกอะครับ ส่วนใหญ่ก็ออกทีนึงก็ไปเชียงใหม่เลยอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้เดินทางระยะสั้นเท่าไหร่
อ๋อ เฮียคุยชิบหายเลยไอ้สัตว์ ไป
ไป แน่น
เรียบร้อยนะแน่นนะ
อยู่แล้ว
ไอสัตว์ไม่ใช่ไปเจอเหลือแต่รถนะ
ไม่เดี๋ยวเรานั่งพิงเอาไงตอนเราขี่อ่ะ ผมเอาง่ายๆอยู่แล้วเอาไปยังอ่ะ
ไปดิไปดิ
ไปครับ
ไล่มาก่อน
With you, I wanna see you dance. On this harvest moon.
กดทำไร
When we were
ฮะ เล่นน้ำพี่ผมว่าจะขี้
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
มึงไปไกลๆเลยไอ้สัตว์
ก็วันนี้ก็มาถึงที่งานนะครับ ตอนนี้ก็ผู้คนกำลังสังสรรค์กันอยู่นะครับ เราก็มาคุยกับพี่การก่อนนะครับ พี่การวีทวินนะครับ พี่การแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม ผมการครับ การคนจัดงานวีทวินปาร์ตี้ครับ เอ่อแต่ครั้งนี้ครั้งที่หกแต่ว่าติดด้วยโควิด ก็เลยต้องเลื่อนไปก่อน
อ่า
ครับผมอันนี้มาจัดที่ตรงนี้ได้ครั้งที่สาม
อ่าฮะ
ครับผม
สามครั้งที่หนึ่งสองสามไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่อ่าหนึ่งสองจะที่สระบุรีครับทาง
สระบุรี
แดลลี่โฮม
อืมครั้งที่สามแล้วครับพี่
แต่ครั้งที่ ที่สามหน้าเขื่อนครับ หน้าเขื่อนนครนายกเอ่อเขื่อน
อ๋อ แล้วก็มาสี่ห้าก็เพิ่งมาที่นี่นะครับ
ครับ ครั้งที่หกก็ที่นี่
ครับตอนนี้พี่การก็อยู่แก๊งเป็นหัวหน้าแบ็คไฮเวย์นะครับ
แบ็ค ครับผมอยู่แบ็คไฮเวย์ครับ เป็น President
ครับผม
แบ็คไฮเวย์ครับผม
ตอนนี้ก็มีสมาชิกเป็นกี่คนแล้วครับพี่
สมาชิกก็เท่าเดิมครับ ก็ยี่สิบนิดๆครับ
ยี่สิบนี้นะครับ
ครับก็จะมีโปรมี hangaround รวมๆกัน
อืม
แต่ว่าผมไม่ได้รับคนเยอะเท่าไหร่
ครับผม
ครับ
จริงๆผมกับพี่การก็เจอตั้งแต่พี่การขายของที่ยิปเขาเรียกอะไรนะพี่ตรงบางซื่อครับ
อ่า ชุมทางสยามยี่สี่
จนรวมกี่ปีแล้วครับพี่
ก็ได้สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้ว
นะฮะ
นั้นครับ <coughs> ก็วันนี้ก็เป็น meeting เล็กๆนะพี่เพราะว่า
meeting เล็ก ๆ แบบว่าเราก็ชวนกันมาแบบ private หน่อยแบบว่าชวนกันเองแบบไม่ได้เป่าประกาศอะไรเยอะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยครับผม
ก็เลยมาแค่แบบมากันเล็กๆครับมาร่วมงานกันสนุกสนานเล็กนิดหน่อยครับ
อ่าฮะ กางเต็นท์นอนกัน
ใช่ครับประสบประสบการณ์เกี่ยวกับการตั้งแคมป์เป็นไงบ้างครับพี่เห็นพี่ออกทริปบ่อย
ก็พี่นอนง่ายก็คือนอนข้างรถเลยเต็นท์หรือไม่บางทีก็ปู
อ๋อ
นอนเปลบ้าง ปูพื้นนอนบ้างนอนง่ายเมานอนเนี่ยยังไงก็ได้
<laughs> สูบเรียงปาร์ตี้พี่นอนง่ายมากเลยวะเราจำได้อยู่
ใช่นอนหน้างานเลย นอนเป็นเจ้าของงานเลยนะ
ใช่ใช่วันนั้นก็สนุกดีนะครับงานมอเตอร์ไซค์ก็ตอนนี้ก็
ครับผม
ก็เริ่มจะทยอยกลับมาแต่ก็ติดโควิดก็เลยต้องเลื่อนกันไปนะพี่
ใช่
ครับ แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็พี่การก็ทำทำอะไรอยู่ครับพี่
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจของตัวเองครับกับ
อืมธุรกิจส่วนตัวนะครับ
อ่าตัดเสื้อยีนเสื้อเวทเนี่ยครับแล้วก็ขาย
อ่า
ไปเรื่อยอะไรรถ
อ่าครับผม
รองเท้าเสื้อผ้าตามแฟชั่นแต่คือเป็นของที่เราใช้เองด้วย
ครับผม
ก็จะสนุกหน่อย
ใครสนใจพวกเสื้อ เวทอะไรพวกนี้ก็บอกพี่การได้นะครับ
อ่าฮะ
จะไปทำกลุ่มทำอะไรก็ฝากบอกได้จะเอาหนังเอายีนอะไรได้หมดนะครับผม
ครับ ครับผม
อยู่ดีๆก็เข้าเรื่องนี้นะครับ ก็ ประสบการณ์ส่วนตัวนี่กางเต็นท์แบบ ไปนอนคนเดียวบ่อยๆหรือว่าไปแบบกลุ่มน้อยๆนี่เคยเจอเรื่องผีไหมพี่
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็เป็น feel ไปเข้าห้องน้ำ ตรงนั้นมันมีคนเราคนเดียว
อืม
ก็แบบว่า ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ก็หลอนเหมือนกันเราคนกลัวผีแต่เราชอบพกปืนแต่ปืนยิงผีไม่ได้
ครับพี่ <laughs> ตอนนี้ก็ฟังเรื่องผีน้ำตาจะไหลนะครับ
เออ พูดปุ๊บควันมาเลยนะ
ใช่ <laughs> แสบตามากทีมพ็อป โอเคครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
เรื่องอาหา เรื่องอาหารเรื่องอาหารเกี่ยวกับ
เรื่องเรื่องเรื่องอาหารสำหรับ
การเดินทางของเขาอ่ะ
ตอนอยู่การเดินทางของพี่
อ่า การเดิน
ถ้าไม่นับเรื่องกินข้าวลิงอะ
ขออีกทีขออีกที ขออีกทีขออีกทีขออีกทีอ่ะเข้าเรื่องฮาฮา
โอเคครับ เรื่องฮาฮาระหว่างการออกทริปของเราครับ ถ้าแบบ ที่พี่การคิดว่าเด็ดสุดเลยคืออะไรพี่
ฮาฮาก็จะเป็นเกี่ยวกับการรถเสียอะไรนี่แหละแล้วก็ช่วยกันซ่อมตลกตลก
อ่า จริง ๆมัน
แบบว่า
บางคนมันก็จะเครียดตรงนั้นเนาะ
นะแต่เราต้องต้องเน้นฮา
แล้วก็ อ่า
มีสุราผสมไปหน่อยมันจะได้สนุก
อ่า นิดนึงนิดนึง
หรือไม่ไม่เครียด
แต่เป็นเจ้าของรถก็จะไม่ค่อยฮานะครับจะมาฮาวันหลัง <laughs> ก็ผมก็กินข้าวลิงบ่อยครับ
อ่ะ อ่าฮะจะเครียด <laughs>
ตั้งแต่ขี่คันนี้มาจนเข้าที่ก็โอเคขึ้นครับพี่
ก็ ต้องหัดต้องหัดกินอ่ะเนาะจะได้ชินจะได้รู้กัน
ใช่ครับ บางทีก็เซ็งนะพี่ มันมาพังตีสองตีสามเงี้ยหาคนช่วยลำบากเหมือนกันครับ
อย่างล่าสุดก็เชียงใหม่เนาะแล้วก็อ่าแล้วก็
เชียงใหม่เชียงใหม่ก็นิดหน่อยพี่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
อ่าฮะ
พี่การก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
มีมีก็ลูกทีมในในแก๊งก็มีเสียน็อตเพลาหลุดน็อตอะไรหลุดแจกน็อตกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีเรามีเพื่อนระหว่างทางเยอะ
อืม แต่ แต่ผมว่าเชียงใหม่รอบนี้อากาศดีนะรถไม่ค่อยงองแงเท่าไหร่เนาะไปไปได้ไปได้ดีครับ
โอ้ เยี่ยมเลยอากาศดี
เดี๋ยวผมมีเรื่องจะถาม ผมว่าแล้วพี่ ผมไม่ได้เกี่ยวแล้วมีคนฝากถามมา
อ่า <laughs>
เขาบอกพี่เคยเคยมีเรื่องกับ มีเรื่องกับใครนะครับ ให้พี่เล่าเองดีกว่า
ก็เป็น feel ไปเข้าห้องน้ำเจอ
อ่า
เจอสาวประเภทสอง
อ่า
ขอดูของลับเรา
ขอด้วยจ้อนเรา
อ่าเราก็ตกใจเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยแบบก็แล้วก็หงุดหงิดด้วยแบบว่าอ่ะฮะแต่ว่า
<laughs> อ่าฮะ
มันออกแนวผู้ชายเลยแต่แฝงมาเราก็แบบเอ้ยมึงคุยอะไรเนี่ยเหี้ย
อ๋อ <laughs>
มันมาดูไหนวะพี่ข้างข้างพี่เหรอ
ยิงแม่งเลย ยืนข้างๆเลยยืนข้างๆเดียวขอดูคุยหน่อยดิเดี๋ยวเราก็แบบเฮ้ยมึงเหี้ยอะไรเนี่ยแต่เราก็ ปืนเราอยู่ในรถไงก็ว่าไอ้สัตว์อะไรของมึงเนี่ยเหี้ยไปอย่ามายุ่งกูอะไรก็เป็น
อ่า
feel ฮาฮาแล้วมันก็วิ่งตีนแตกไปเลย
จริงเหรอ
เออเพราะว่าเราเราโวยวายเราเสียงดังไงแบบ
อ่าเราโวยวายครับ
แต่ก็คือว่า เราก็ด่าเหมือนกันนะแบบเราตกใจไม่เคยเจอ feel นี้หน้าเราก็อย่างนี้แม่งมาขอดูเรา
ครับ อ่าอ่า
งง
มันไหมพี่ตอนนั้นแบบกำลังแบบเมาวะพี่
เออ เมาเมาเมากินเหล้ามาแวะปั๊มอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
ไม่โดนก็ดีแล้ว
เออเกือบ
เออ
ใช่ไหม
แล้วไงเกือบโดนแล้ว
เกือบแล้วเกือบเกือบขี้คองแล้ววันนั้น
เกือบแล้ว เออ
<laughs>
ไม่งั้นแย่แต่ดีมันก็หนีไปเราก็
ก็ <laughs>
ก็ขำแต่เราก็ไปบอกเด็กปั๊มบอกเฮ้ยไอ้นั่นโรคจิตนะระวังอะไรเงี้ยก็
ครับ อ่า
feel ประมาณนี้
พี่การก็จะเป็นคนตลกนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าพี่พี่การแบบไปเจอกันงานครั้งแรกครั้งสองครั้งแรกแบบการดูดุกันนะแบบเป็นแบบหัวหน้าด้วยอะไรอย่างนี้นิดนึงแต่จริงๆก็
ผมว่าอัธยาศัยดีไม่มีอะไรหรอกครับสนุกสนุก
อายาใส่ดี จริงๆถ้าถ้าพูดถึงงานมอเตอร์ไซค์จะเจอพี่การเกือบทุกงานนะครับพี่การก็จะไปร่วมทุกงานก็คือแบบ
ช่วยแรงกันไว้
ช่วยช่วยกันไว้ทุกก็คือดันดันกันไป
เราไปงาน นะฮะ ช่วยดันกัน ดีเราชอบสังคมใน เอ่อสองล้อบ้านเราอบอุ่นอบอุ่นแบบว่าก็คอยช่วยเหลือ
ครับผม
ในเรื่องงาน
ครับ
เอ่อในเรื่องกลุ่มเรื่องอะไรเราคอย support กันอยู่หลายๆกลุ่มอ่ะฮะ
อ่าคอย support กัน จริงๆถ้าอะไรมีงานอะไรเกิดขึ้นก็ ชวนพี่การไปร่วมได้นะครับพี่การก็จะไปกับทุกงานนะครับพี่การก็อาจจะช่วยแบบช่วยคิดช่วยแบบผลักดันอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
ได้ครับเชิญครับ ครับก็พอพอมีประสบการณ์ในการจัดวีทวินก็เลยแบบเอ่อแนะนำได้มาปรึกษากันได้
อ่า เรื่องเรื่องลงเรื่องรถก็ได้เลยครับพี่การก็รู้รู้เยอะมากครับ
ครับ feel ในของวิลาโก้จะจะทางถนัดมากกว่าเป็น feel วิลาโก้เราเราขี่ตั้งแต่เด็กขี่มาใช้มาเป็นสิบสิบปีก็จะชอบ
อ่าวิลาโก้ อ่าวิลา ตอนขี่ตอนขี่รถแรกๆก็จะเจอพี่การแข่ง
ในใน
drag day ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แข่งได้เลย
บ่อยๆ ได้ที่เท่าไหร่คือเยอะสุดเลยพี่ตอนนั้น
ได้ที่สองได้ที่สองในรุ่นญี่ปุ่นอ่าฮะ
ได้ที่สองนะครับ เป็นในรถรุ่นญี่ปุ่นที่ไม่จำกัดทีซีไหม
เอ่อจำเอ่อจำกัดจำกัดจำกัดอ่าฮะจำกัดซีซี
จำกัดทีซีนะครับ ปีนี้เอาอีกไหมปีปีหน้าถ้ามีพักก็เหรอ
พักก่อนพักก่อน เครื่องตอนนี้พังจอดพังอยู่หลายคัน
ครับผม
พักก่อนเหลือใช้ chopper คันเดียวแล้ว
ก็ค่อยๆแก้ พี่การขี่รถมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ที่จำได้ก็ประมาณสิบห้าเนาะสิบสี่สิบห้าสมัย
สิบสี่สิบห้า
เราเล่นรถเล็กมาก่อนเราขับซีขับฮอนด้าหมูจะไปงานซัปปะว่านอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ได้อานิสงส์ของพ่อพ่อชอบมาก่อน
อ๋อ ครับผม
วิลาโก้ที่ใช้คันประจำก็ เป็นรถพ่อจะเป็นเราใช้รถพ่อมาเรารักรุ่นนี้ก็เลยแบบ ก็ค่อยๆขี่ซื้อเก็บบ้างซื้อขายบ้างซื้อเก็บบ้างแต่รถเล็กๆเราที่เราเคยขี่ก็ยังยังคงอยู่ยังเก็บไว้อยู่
อ่าเก็บไว้อยู่นะครับ
อ่าฮะก็จะเก็บไว้หลายๆคันเราชอบ คือชอบในการขี่นี่ก็ชอบขี่หาเพื่อนกินเหล้า ก็เป็น feel ที่แบบสร้างมิตรภาพใหม่ๆนะฮะก็จะได้เพื่อนเยอะจะมีมีมีหลายแนว
ครับ ประสบ
มีเพื่อนหลายแนว
ประสบการณ์ดีๆแบบที่ขี่รถมาแบบคิดว่ารุ่นไหนแบบรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุด
ก็น่าจะเป็นวีลาโก้นี่แหละอ่าฮะเราเราเราคลุกคลีกับมันตั้งแต่เด็กอะนะพ่อ
วิลาโก้ใช่ไหมครับ ครับ
พ่อแนะนำบอกว่ามีไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวเราเอารถกูไปขี่อะไรประมาณเนี้ยเราก็ใช้มาแล้วก็ซ่อมจากรถอินวอยก็ทำเก็บตังค์เปลี่ยนเครื่องจากเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นพันร้อย
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำทะเบียนเออหาซื้อทะเบียนยอมล้มคันหนึ่งเลยแล้วเอาเพื่อเอาทะเบียนอะไรประมาณนี้
อ่า
ก็พอมีกำลังพอนิดหน่อยก็ซื้อเก็บซื้อเก็บตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่ห้าคัน
ครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะไปถ่ายวิลาโก้ให้ดูข้อมูลนะครับว่า
ได้ครับ
จริงๆแล้วถ้าเริ่มเจ็ดครึ่งก็อาจจะเป็นโซ่อยู่แต่พันร้อยมันเป็นเพลาใช่ไหมครับ
นะ เป็นเพลาครับ
มันก็จะมีเสน่ห์ของมันอีกแบบหนึ่งหลายๆอย่าง
มี มันหลากหลายดีแต่ก็มีตัวโซ่ตัวเพลาแต่เราชอบตัวเพลามันดูแลง่าย
ครับผม ครับผม ไม่ค่อยมีไม่ค่อยจุกจิกใช่ไหมครับ
อะไรประมาณนี้ อ่าฮะใช่
อย่างผมถ้าประสบการณ์จริงๆก็ไม่ใช่พวกนี้หรอกนะ จริงๆตั้งแต่ถ้ารู้สึกดีเลยกับเพื่อนด้วยก็ขี่ เอส อาร์ เพราะว่าไม่เคยรู้ไม่เคย เอส อาร์ ตัวเองไม่เคยพังอะมันรู้สึกไม่เคยพัง
ใช่มันเป็นรถที่อึดทนตระกูลยามาฮ่าก็อึดทนอยู่แล้วเสียงได้
ใช่ครับขี่ดี ใช่ครับ ทุกวันนี้ถ้าถ้าอยากเก็บก็ยังยังอยากมี เอส อาร์ แต่อยากมี เอส อาร์ ห้าร้อยอะไรเงี้ยเพราะมันหายากแล้วนะตอนนี้หายากแล้ว
อ่าหายาก limited หายาก
ราคาราคาก็เดี๋ยวมันจะไปไกลกว่านี้นะ
รถรถพ่อมึงเป็นรถอะไรก่อน
รถพ่อผมเหรอ
เออที่มึงบอกว่างั้นนะ
ตอนไหน
รถป๊อปอ่ะ
อ๋อพ่อเคยจริงๆผมขี่มอไซค์ตั้งแต่ปหนึ่งแล้วมั้งปหนึ่งปสองอะไรเงี้ย
เออ
พ่อพ่อทำเอาเครื่องตัดหญ้ามาทำรถป๊อปให้ขี่เขาก็ดึงกันอยู่งั้นอะดึงติดบ้างไม่ติดบ้างพ่อสอนให้ดูหัวทงหัวเทียนอะไรเงี้ยจริงๆผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์แอบขี่ทั้งจริงๆก็ขี่เวฟอะพี่มันแบบพอเราบ้านผมก็ไม่ได้มีตังค์เนาะเราก็เพิ่งมาอะไรอย่างงี้ค่อยๆมา
อ่า อ่า อ่าฮะ ก็ค่อยๆค่อยๆเก็บอ่าฮะค่อยๆค่อยๆศึกษา
จริงๆก็ ขี่เวฟไกลสุดก็หัวหิน
อ่าโหแต่ก็ถือว่าไกลเลยนะ
อ่าไปหัวหินอ่าก็คือแบบตอนตอนนั้นไม่รู้เรื่องก็คือใส่ใส่หมวกครึ่งใบไม่มีชิลขี่น้ำตาไหลแบบอย่างเงี้ยก็ไปได้ไปเรื่อยแล้วพอตอนโตจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะกลับมาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็จริงๆมันเหมือนว่าบางอย่างมันดูดให้เราเข้ามาอยู่ด้วยกันนะแล้ววันหนึ่งเราเจอกันใช่ครับสังคมหลายๆอย่างหนึ่ง
นะฮะ อ่าฮะ ใช่ด้วยด้วยสังคมอ่าฮะ ด้วยสังคมด้วยไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเราชอบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยก็ได้มารู้จักได้เจอกัน
ใช่ครับ ใช่ แต่ได้อยู่ผมบอกเลยว่ามันอบอุ่นนะมันมันรู้สึกดีนะแบบว่าทุกคนก็ happy เราเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปทำร้ายใครเนาะเราก็
ใช่มีแต่เพื่อนเราเราไม่ค่อยทะเลาะกับใครก็เราไม่มีใครอ่ะ
ใช่มีแต่เพื่อน ใช่ครับ ส่วนใหญ่เจอก็ไม่ได้ใครมีใครหาเรื่องหรือมาเบ่งอะไรเรื่องรถหรืออะไรนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้วยกันหมดเลยเนาะ
ครับ ใช่
ใช่
หาเรื่องก็เดินหนี
อ่าหาเรื่องก็เดินหนีหา
เดิน
เดินเดินหนีไปหยิบปืนนะพี่
หา อ่าใช่ใครหาเรื่องกูกูก็เดินหนีเดินหนีไม่ไหวกล้า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> บอกพวกก่อนนะตามพวกก่อน
ใช่
ทริปไหนประทับใจสุด
ทริปไหนทริปไหนประทับใจสุดเอาแบบตั้งแต่ที่ขี่รถเลย
อ่า ที่ขี่รถก็จะเป็นทริปยุคตอนก่อตั้งกลุ่มจะเป็นห้าคัน
อืม
เอ่อไปเที่ยวน่าน
ครับ
เลาะน่านลงเชียงรายเข้าเชียงใหม่ทริปนั้นสนุกสุดเพราะว่าเป็นยุคขี่กับเพื่อนแรกๆมันสนุกมันได้กลิ่นไอของ
ครับผม
มิตรภาพสนุกกันนะก็เป็นจุดก่อตั้ง
ครับผม
ก่อตั้งมานานสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็มาจับกลุ่มขี่กัน
แบ็คไฮเวย์เอาจริงๆแล้วนี่กี่ปีแล้วครับ
เอ่อจริงๆตอนแรกมันสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
ก็จริงๆแล้ว หลังถ้าไม่ติดโควิดหลังจากงานวีทวินครั้งที่หกนี่ก็จะต้องเป็นงาน Black Highway ครบรอบสิบปีแต่เราจัดปีเป็นสิบปี
อ๋อ ครับผม ครับผม
เอ่อช่วงช่วงหลังงานวีทวินก็ประมาณเมษาแต่ตอนนี้อาจจะต้องเลื่อนหมด
เลื่อนไปก่อน
ครับเพราะว่าไม่เราไม่เคยจัดงานกลุ่ม Black Highway เลย
ครับผม
ก็จะเป็นงานวีทวินในนามแฝงแต่เจ้าภาพคือ
ใช่ครับ
Black Highway อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม ก็คนที่ยังไม่เคยมาก็อยากจะแนะนำนะ ไม่ไม่จำเป็นต้องมีรถมาก็ได้ เพราะว่างานก็ไม่ได้ว่าต้องขี่รถมา บางคนก็ขี่รถยนต์มา
ใช่ครับ มามามาเสพรถได้ครับแบบมาเรามาดูหาแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้จะต้องเป็น
ใช่
V เอส อาร์ ทูเปรี้ยงแล้วเพื่อนกันหมดเราหาขี่เอามิตรภาพมาเที่ยวมาจอยงานมากางเต็นท์กันอะไรอย่างนี้จะสนุกกันเนาะ
ใช่ครับ จริงๆอยากให้ลองอยากอยากชอบอะไรแบบนี้ก็ลองมาซึมซับก่อนก็ได้ ก็ลองมาเที่ยวงานก่อนว่างานงานออกมาเป็นแบบไหนเฮ้ยกลุ่มคนเป็นแบบไหนเฮ้ยเราโอเคกับกลุ่มนี้แบบเฮ้ยการขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่มันก็จะมีคนหลายประเภทนะครับ
เราก็ดึงน้องๆหลายๆคนที่จากไม่ชอบเลยตอนนี้ก็กลับมาขี่กันหลายๆคน
อ่าครับ
เรากลับมาขี่กันกลับมาซื้อหาขี่กันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็สนุก
ใช่ จริงๆเริ่มมันก็ไม่ต้องแพงมากนะพี่รถถูกๆก็มีนะหลายๆอย่าง
ใช่
แค่
รถไม่ได้คุยกันคนคุยกัน
อ่าครับผมจริงๆขี่รถมาก็เท่านั้นสรุปแล้วคนไปนั่งคุยกันรถก็จอดไว้ตรงลานตรงไหนก็ว่ากัน
อ่า ใช่ ใช่คนคุยกัน รถคือสิ่งนำพาเฉย
ใช่ครับเอาที่ว่าความชอบไลฟ์สไตล์ชอบแบบไหนอะไรก็ไปทางนั้นเนาะ
ๆอ่าฮะใช่
ก็ขอบคุณพี่การมากครับวันนี้ก็พี่การชวนมาเที่ยวกับเพื่อนๆพี่การแล้วก็
ครับ ครับ
ผมก็พอรู้จักบางคนบ้างอะไรอย่างนี้ก็
เรียกว่ามินิวิมินิวีทวินเหรอ
อ่าฮะมิมินิ
มินิวีทวินมินิวีทวิน
เล็กๆไม่ได้บอกเยอะ
เป็นตีเป็นห้าจุดหนึ่งก่อนแล้วกัน
อ่าห้าจุดหนึ่ง
<laughs> แล้วค่อยมาหกวันหลัง
ใช่
โอเคครับพี่การขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผม
โอเคครับ ครับขอบคุณครับน้องชาย
ฝากรายการหน่อย
โอเค
ก็ฝากรายการรายการอะไรนะ
รายการใหม่ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ชื่อ
รายการใหม่ ยังไม่รู้ชื่อรายการแต่เป็นรายการอยู่ใน
อ่า
WheelSpin แหละครับก็
เราก็จะขี่รถไป
ขี่รถกันก็จริงๆดูแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะเห็นคน ช่องอื่นเขาบอกเฮ้ยขอสักห้าสิบไลค์แล้วเอ้ยผมขอสักร้อยเจ็ดสิบเก้าไลค์แล้วกันอันนี้
แน่ <laughs>
โอเคครับก็ขอบคุณมากสวัสดีครับนี่ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
เอามาถ่ายรูปนี่เอง
ไม่ใช่
ไอพี่
รักเมียไหม
รักมาก
นี่
His king is gone. That is it to us. He's gone die. His king is gone and I've forgotten.